สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ FC ทุกท่านนะคะ ที่รอคอยการอัพคลิป ร้านอาหารแซ่บๆนะคะ วันนี้ แอดมินนะคะ จะพาไปชิม ร้านอาหารแซ่บๆริมหนอง จังหวัดนครสวรรค์นะคะ จานแรกนะคะ เป็นต้มแซ่บ เอ็นหมูเอ็นแก้วนะคะ ราคา 120 บาทค่ะ อยากจะบอกนะคะว่า ต้มแซ่บเอ็นหมูเอ็นแก้วจานนี้นะคะ แซ่บถึงใจจริงๆค่ะ คือ มีปริมาณของเอ็นหมูและเอ็นแก้วเนี่ย เยอะมากนะคะ แถมใส่เห็ดให้ด้วยนะคะ น้ำเนี่ยเข้มข้นมากเลยค่ะ เหมาะที่จะทานเป็นกับข้าวก็ดี เป็นกับแกล้มก็ดีนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบอะไรที่แซ่บๆรสชาติดีๆนะคะ จานนี้ขอบอกค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ เพราะว่า เอ็นหมูเอ็นแก้วของร้านนี้นะคะ คือต้มได้ กำลังดีค่ะสำหรับคนที่ฟันไม่ดีนะคะ ก็ทานได้ค่ะ อันนี้คือต้องบอกก่อนเพราะบางคนเนี่ยเข้าใจว่าถ้าขึ้นชื่อว่าเอ็นเนี่ย ก็กลัวจะแบบโอ๊ยจะย่ำยากจะเคี้ยวยากนะคะ อันนี้ไม่ยากค่ะเขาต้มแบบมืออาชีพนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ แอดมินชิมแล้วแอดมินก็รู้สึกว่าดี เพราะว่าวัตถุดิบเนี่ยเจ้าของร้านเนี่ย เขาทำเองทุกอย่างนะคะ อันนี้ก็คือเขาทำในเป็นกิจการครัวเรือนนะคะ เขามีฝีมือค่ะ แล้วที่สำคัญนะคนที่ทำนะคะ เขาเป็นคนอีสานแท้ๆเลยนะคะ แต่ว่าเขาอะ มาอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ คืออยากจะบอกว่าพ่อครัว เป็นผู้ชายนะคะ ส่วนจานต่อไปนะคะ ก็เป็น ตำ แซลมอนเกาเหลานะคะ อยากจะบอกนะคะ จานนี้นะคะ ไม่แพงอย่างที่คิดนะคะ169 บาทเองค่ะ แซลมอนนะคะ เป็นแซลมอนจริงๆค่ะ ไม่ใช่ปลาเท้านะคะ เพื่อนๆอาจจะบอกว่า เอ๊ะ มันใช่ปลาเท้าหรือเปล่า มันไม่ใช่นะคะ มันเป็นปลาแซลมอนจริงๆนะคะ ขอบอกนะคะ จานนี้นะคะ เป็นตำแซลมอนเกาเหลาเนี่ย เป็นน้ำปลาร้านะคะ แล้วอยากจะบอกว่าร้านนี้เขามีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งคือ ถ้าเป็นพวก ตำต่างๆเนี่ย จานแรกนะคะ เขาจะทำตั้งแต่ในร้าน แล้วเขาก็ใส่ช้อนน่ะมาให้เราชิมก่อนว่าต้องการเพิ่มรสชาติแบบไหนเพิ่มเติมไหม เขาก็ จะเพิ่มเติมรสชาติที่เราขาด แบบว่า จะเอาเปรี้ยวขึ้น หรือจะเอาปลาร้าเพิ่มหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็บอกได้เลยค่ะ อยากจะบอกว่าพ่อครัวร้านนี้นะคะ มนุษยสัมพันธ์ดีมากค่ะ ในเรื่องตำเนี่ยขอบอกแซ่บทุกจานนะคะ จานนี้นะคะ บอกเลยนะคะสำหรับคนที่คิดว่าอ้าวแซลมอนต้องเป็นซาซิมิอย่างเดียวจริงๆอ่ะเอามาตำกับน้ำปลาร้าเนี่ยก็แซ่บคือกันนะคะ อยากจะให้เพื่อนๆน่ะมาลองชิมดูค่ะ แล้วเพื่อนๆก็จะติดใจค่ะว่าโอ๊ยเดี๋ยวนี้แซลมอนเนี่ย มันสามารถมาทำ อย่างอื่นได้ด้วยเหรอ นอกจากทำ ซาซิมิอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือ มันทำได้จริงๆค่ะ คืออร่อยจนหยดสุดท้ายแล้วก็เนื้อปลาเนี่ยสดมากค่ะ ไม่มีความคาวเลยนะคะ ขอบอกนะคะ เป็นแซลมอนจริงๆค่ะ ไม่ใช่ปลาเทานะคะ จานต่อไปนะคะ อันนี้เป็น เมนูที่แอดมินก็ชอบค่ะ เป็นหอยแครงลวกจิ้มนะคะ เพื่อนๆจะเห็นไหมคะว่าหอยแครงในจานเนี่ย โอ้ยมีปริมาณมากเลยนะคะ แล้วคนลวกหอยเนี่ยน่าจะมีประสบการณ์ในการลวกค่ะ เพราะว่า หอยเนี่ย ไม่มีน้ำเยิ้ม แฉะนะคะ แล้วก็หอยอ่ะลวกแล้วก็ยังมีความแบบตัวอ้วนน่ารับประทานน้ำจิ้มก็แซ่บค่ะ หอยเนี่ยหวานเจี๊ยบเลยค่ะ แซ่บ ถ้าเพื่อนคนไหนรับประทานไปเนี่ย จานเดียวก็คงไม่พอค่ะ เพราะว่าแอดมินก็สั่งไป2จานเลยค่ะวันนั้น เพราะว่าหอยอะแซ่บมากสดมากนะคะ ไม่มีกลิ่นขี้โคลนอะไรเลย คือเพิ่นล้างดีมากเลยนะคะ หอยแครง ถ้าคนไหนที่ชอบ อยากจะทานเพื่อบำรุงเลือด หรือว่าบำรุงร่างกาย ทานเพื่อความแซ่บความนัวเนี่ยจานนี้ขอบอกนะคะ อร่อยค่ะ แล้วไม่ต้องกลัวว่าจะทานลำบาก เพราะว่าที่ร้านน่ะเขาจะ เปิด ฝาไว้ให้นะคะ เราก็มีหน้าที่เอาส้อมจิ้ม แล้วก็จิ้มน้ำจิ้ม แล้วก็ ใส่ปากได้เลยนะคะ พูดถึงอาหารทะเลร้านนี้นะคะ เขาทำสดใหม่ทุกวันค่ะ ถ้าของหมดเนี่ย ก็คือหมดแล้วหมดเลยนะคะ เขาไม่ได้สต็อกของ แต่ว่าเขาขายดีทุกวันค่ะ เพราะฉะนั้นไม่มีการสต็อกของอยู่แล้วนะคะ จานนี้นะคะ หอยแครงลวกจิ้มน่ะ 120 บาทเองค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจชอบอาหารทะเลนะคะ จานนี้นะคะ ทานได้เลยค่ะ แซ่บจริงๆค่ะ น้ำจิ้มเขาก็ไม่ได้ให้เยอะนะคะ เพราะว่า เน้นทานหอยเยอะค่ะ เพราะว่าหอยอ่ะ หวานอร่อยสดใหม่นะคะ จริงๆแล้วอ่ะหอยแครงเนี่ยมันสามารถเอาไปตำ ส้มตำหอยแครงได้ด้วยนะคะ แต่วันนี้หอยแครงลวกอย่างเดียวก็อร่อยค่ะ ส่วนจานต่อไปนะคะ จานนี้ก็แนะนำเหมือนกันค่ะ เป็นยำหอยนางรมฟุ้งฟริ้งนะคะ เขาเป็นชื่อ ที่เขาตั้งขึ้นของที่ร้านนะคะ จานนี้ก็ราคา 120 บาทสังเกตนะคะ ยำหอยนางรมฟรุ้งฟริ้งเนี่ยนะคะ มันไม่ได้มีแค่หอยนางรมอย่างเดียวนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นในภาพนะคะ จะมีทั้งกุ้งสดด้วยนะคะ แล้วก็ มีปูด้วยนะคะ แต่ว่าที่เขาตั้งชื่อว่า ยำหอยนางรมฟรุ้งฟริ้งเนี่ย ก็เพราะว่าเขาเน้นหอยนางรมเยอะมากค่ะ คือใส่เยอะชนิดที่ว่าตักตรงไหนก็เจอแต่หอยนางรม แล้วก็สังเกตนะคะ ว่าหอยนางรมมาตัวโตมากเลยนะคะ อันนี้ก็ใส่น้ำปลาร้าเหมือนกันค่ะ เพราะว่าไม่รู้เป็นไรค่ะน้ำปลาร้าเนี่ย ใส่กับเมนูอะไรเนี่ย มันก็แซ่บ คือกันนะคะ มันแซ่บตลอดเวลาค่ะ ถ้าเพื่อนๆน่ะ ที่ชอบน้ำปลาร้า เหมือนค่อยนะคะ ก็จะรู้สึกว่า โอ้โห แบบมันอร่อยจริงๆนะคะ น้ำปลาร้าเนี่ย แล้วเขาบอกนะคะ ร้านเนี้ย เขาทำน้ำปลาร้าขายด้วยนะคะ แต่ว่า แอดมินน่ะไม่ได้ถามค่ะ พอดีแบบมันอร่อยจนลืมถามมาถามตอนจะออกแล้วก็พอดีรีบกลับนะคะ เพราะว่าทานไปเยอะมากค่ะ นะคะ จานนี้ถ้าเพื่อนๆสนใจใครที่ชอบทานหอยนางรมนะคะ มาทานได้เลยค่ะ ยำหอยนางรมฟรุ้งฟริ้งค่ะ ราคา 120 บาทเนี่ย รับรองแซ่บ แซ่บจริงๆค่ะ ปูนะคะก็สดค่ะ หอยก็สดค่ะ แล้วก็สังเกตดูนะคะ จะมีปลาหมึกด้วยนะคะ ปลาหมึกก็สด ก็คือสดทุกอย่างค่ะ กุ้งเนี่ยไม่ต้องบอกนะคะ กุ้งตัวใหญ่ค่ะ กุ้งตัวใหญ่มาก แล้วก็ ไม่เหม็นคาวเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ เพื่อนๆก็สั่งจานนี้ได้เลยค่ะ ไม่แพงนะคะ ยำหอยนางรมฟรุ้งฟริ้งเนี่ย 120 บาทเองค่ะ แล้วก็ อยากจะบอกนะคะว่า ผักที่อยู่ใน ยำหอยนางรมฟรุ้งฟริ้งเนี่ย เช่นพวกถั่วฝักยาวอะไรแบบนี้นะคะ มะเขืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขอบอกค่ะ หวานมากค่ะ เพราะว่าเหมือน เจ้าของร้านเนี่ยเขาจ่ายตลาดทุกวันนะคะ ไม่มีการสต็อกของไว้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบ นัวๆแซ่บๆทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นน้ำปลาร้า วัตถุดิบที่เป็นของสดพวกกุ้งปลาหมึกปู หอยนางรมอะไรแบบนี้นะคะ คือมันก็เลยทำให้ จานนี้เป็นจานหนึ่งที่แอดมินก็ชอบทานค่ะ ถ้ามาทีไรก็จานนี้ชอบสั่งประจำเลยค่ะ ก็คือมันอร่อยจริงๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากจะลองความอร่อยเนี่ย จานนี้นะคะ ไม่พลาดค่ะ จานต่อไปนะคะ ก็เป็นตำกุ้ง สะเดิดนะคะ ทำไมเขาถึงตั้งชื่อว่าตำกุ้งสะเดิดรู้ไหมคะ เพราะว่ามันมีแต่กุ้งล้วนๆค่ะ คือนี่คือบางส่วนนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยมันมีเยอะกว่านี้ค่ะ แต่ว่า เพื่อนที่มาด้วยกันน่ะอดใจไม่ไหวค่ะ ก็เลยตักกุ้งไปชิมกันหมุบหมับหมุบหมับนะคะ แอดมินก็บอกไม่ทันค่ะ ก็เลยเหลือกุ้งเท่านี้แต่เหลือแค่นี้ก็ยังเยอะอยู่นะคะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะคะ ร้านนี้นะคะ เขาตั้งราคาอาหารเนี่ยไม่แพงเลยนะคะ อย่างตำกุ้งสะเดิดเนี่ยนะคะ มีกุ้งเต็มชามเนี่ย เพิ่นคิดราคาแค่120 บาทเองค่ะ คือเมนูแต่ละเมนูในร้านเนี่ยนะคะ จะไม่ค่อยแพงไม่ค่อยเกินเท่าไหร่ค่ะ นอกจากเป็นอย่างอื่นซึ่งมันแบบว่า มันหายากในฤดูนั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะแพงนะคะ แต่ว่าบอกเลยค่ะ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ120 บาทซะส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็กุ้งเนี่ยชอบคือกุ้งเนี่ย เขาทำสดแล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวเลยสักนิดนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบ ทานกุ้งแช่น้ำปลาอะไรอย่างเงี้ยลองมาเปลี่ยนทานเป็นตำกุ้งสะเดิดของร้านแซ่บๆริมหนอง จังหวัดนครสวรรค์เนี่ย ก็จะติดใจค่ะ สังเกตไหมคะ ทุกจานเนี่ย ที่แอดมินสั่งเนี่ยจะเป็นน้ำปลาร้าหมดเลยนะคะ เขาบอกว่าน้ำปลาร้าเขาอะ นัวมากเลยค่ะ และเป็นสูตรที่ทางร้านอะเขาทำเอง ไม่ต้องเลียนแบบใครนะคะ เขาบอกว่าเขาทำขายด้วยนะคะ แล้วถ้าเกิดคราวหน้าไปเนี่ย แอดมินก็จะถามให้นะคะว่าตอนนี้เขายังทำขายอยู่หรือเปล่านะคะ เพราะว่าช่วง โควิดเนี่ยมีร้านหลายร้านนะคะ ทั่วประเทศไทยที่ประสบปัญหาค่ะ ช่วงโควิดนะคะ ส่วนจานต่อไปนะคะ อันนี้ขอบอกอันนี้เป็น signature ค่ะ แอดมินไปทีไรสั่ง2จานทุกครั้ง มันเป็นแหนม กระดูกอ่อนทอดนะคะ จานนี้ราคาแค่100 บาทเองค่ะ ขอบอกนะคะ ไปถามเจ้าของร้านมานะคะ เจ้าของร้านบอกว่า แหนมกระดูกอ่อนทอดราคา100 บาทเนี่ย เขาเห็นใจคนที่ชอบทานพวกแหนมกระดูกอ่อนนะคะ แล้วบอกนะคะ เป็นแหนมกระดูกอ่อนจริงๆค่ะ คือหมายความว่าเคี้ยวได้นะคะ น่าจะเป็นกระดูกอ่อนใบพายหรือไงไม่ทราบนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ เขาเนี่ย ไม่ใช้กระดูก หมูอ่อนที่น็อกนะคะ เขาไปจ่ายตลาดเองทุกวันค่ะ แล้วเขาก็หมักเอง คือใช้ส่วนผสมที่แบบเขาหมักเองเป็นสูตรเฉพาะของเขานะคะ แต่ทำไมจานนี้แอดมินถึงชอบเพราะรู้ไหมคะ เพราะว่าจานนี้เขาไม่ชุบแป้งเลยค่ะ คือแอดมินเคยไปทานบางร้านนะคะ พอสั่งแหนมกระดูกอ่อนทอดปุ๊บเนี่ย สิ่งแรกที่มาเสิร์ฟที่เห็นเลยมักจะมีแป้งเกาะมาด้วยนะคะ แอดมินก็เลยไม่ชอบ แต่ชอบที่ร้านนี้ค่ะ เพราะว่า เขาไม่มีแป้งเกาะที่ตัวแหนมค่ะเขาไม่ใช้นี่เขาไม่ใช้แป้งเลยค่ะคือหมายความว่าเขาหมักมายังไงปุ๊บเนี่ย เขาก็ทอดไปอย่างนั้นเลยนะคะ แล้วเครื่องเคียงของเขาที่กินกับแหนมนะคะคือขิงกระเทียมพริกเนี่ย ก็ใหม่สดค่ะกระเทียมก็เป็นกระเทียมที่แบบว่าสดสดกินแล้วมัน แซ่บแสบลิ้นนะคะแต่วันก็แซ่บอยู่ค่ะแล้วก็มีขิงนะคะขิงก็เป็นขิงที่ เป็นขิงดองแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆน่ะทานไปไม่ต้องกลัวค่ะเพราะว่ายังไงก็อร่อยค่ะมันรสชาติ คล้ายๆกับไส้กรอกอีสานค่ะแต่ว่าอร่อยกว่าค่ะส่วนจานนี้นะคะเป็น ปากเป็ดทอดนะคะ จานนี้ขอบอกนะคะไม่แพงค่ะเพื่อนๆใช่ไหมคะให้ปากเป็ดเยอะเต็มจานขนาดนี้ เพื่อนคิดราคาแค่100 บาทเองค่ะจานนี้แอดมินก็สั่งเบิ้ลเหมือนกันนะคะ2 จานค่ะ เพราะว่าปากเป็ดเนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบว่าทานง่ายค่ะแล้วเพื่อนน่ะทอดดีมากค่ะคือทอดแบบกรอบกำลังดีนะคะแล้วก็น้ำจิ้มก็ให้มาค่ะกันเลี่ยนนะคะ อยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนนะคะสำหรับคนที่ชอบ อาหารแนวแซ่บๆแบบสูตรอีสานแท้ๆนะคะ แบบว่าทานแล้วก็อร่อยน้ำปลาร้าแซ่บนัวเนี่ยก็ต้องมาที่ร้าน แซ่บๆริมหนองจังหวัดนครสวรรค์นะคะ แล้วเพื่อนๆน่ะ ก็จะต้องกลับมาอีกรอบค่ะเพราะว่าเจ้าของร้านน่ะมนุษยสัมพันธ์ดีนะคะ พ่อครัว เป็นผู้ชายก็จริงแต่ทำอาหารอร่อยมากค่ะ ยังไงก็ฝากให้เพื่อนๆนะคะ ที่ผ่านมาจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ได้ มาแวะชิมที่ร้าน แซ่บๆริมหนองจังหวัดนครสวรรค์ด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะคะถ้ามีอะไร สงสัยอยากจะคอมเมนต์อยากจะติชมอะไรเนี่ย คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะคะแล้วถ้ามีร้านไหนอยากแนะนำนะคะอยากจะให้ไปโปรโมทร้านให้ก็ ใต้คลิปค่ะ ถ้ามีเวลาและโอกาสเนี่ยแอดมินก็จะไปชิมแล้วก็ไปถ่ายคลิปแล้วก็โปรโมท ลง YouTube ให้นะคะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆ